มาครับมื้อนี้มาต่อโซ่ครับเดี๋ยวต่อโซ่ให้เบิ่ง กลางทุ่งนาเลยครับ บ่มีหยังเลย ไฟบ่มีครับอยู่นี่ เดี๋ยวบอกเทคนิคง่ายๆครับต่อโซ่ นี่ครับนี่ตะไบถูออก นี่โซ่มันยันแล้วโซ่ สี่ศูนย์สี่ครับ เดี๋ยวจะมาต่อให้เบิ่ง หลังจากที่ใส่ตะไบถูครับนี่ หักเลยครับหัก หักจั่งซี้ นี่ครับหัก หักเรื่อยๆเลย อยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาครับ บ่มีไฟใส่ตะไบถูเอาครับ หักแล้ว นี่ครับถูอยู่ตรงนี้ทั้งหักคือกันครับ บ่มีไฟฟ้าครับใส่ตะไบถูเอา หักยากนิดนึงครับ หักเลยนะครับบ่ต้องย้านโซ่ขาด หลังจากที่ใส่ตะไบถูครับหักออกหักออกเลยหน้าตาครับ โซ่ แล้วก็สิใส่เป็นข้อต่อครับข้อต่อ สี่ศูนย์สี่ นี่ครับหน้าตาของ ข้อต่อโซ่ ใส่เป็นของสตีลครับสตีลนี่ใส่กับของโอเรกอนได้แต่ของโอเรกอนนี่ใส่กับสตีลบ่ได้เด้อครับ ของสตีลนี่มันสิรูน้อยครับ ของโอเรกอนนี่มันสิรูใหญ่กว่ากัน แต่ถ้าเอาของสตีลนี่ไปใส่ของโอเรกอนนี่ได้อยู่ครับต่อโซ่ ข้อต่อโซ่ ครับ นี่ครับเราก็เอาข้อต่อโซ่นี่ครับใส่ไป ใส่มาแล้วก็ค้อนตีครับ ตีแรงได้เลยครับตัวนี้บ่เป็นหยัง บ่ต้องย้านฝืดครับ ค้อนครับตีเลย ตีลงมาแล้วหัวมันก็สิบานออก นี่ครับ ตีแล้วเหลือตีตีตัวนี้ลงอีกครับ ตีให้แน่นเลยก็ได้ครับมันบ่เป็นหยังดอก มันใส่ได้คือเก่า ฝืดไปแล่นสองรอบก็ ม่อนแล้วครับ นี่ใส่เป็นหัวขวานครับขวาน นี่ครับต่อโซ่ ต่อแบบบ้านๆครับ ใส่งานแล้วครับมันต้องต่อบ่ต่อบ่ได้ ใส่บ่ได้โซ่ตก ครับต่อแล้วก็ประมาณนี้หน้าตามัน โซ่นี่เป็นโซ่ตัดครับ โซ่ตัด กลางทุ่งไร่ทุ่งนาอีหลีครับบ่มีหยังเลย บ่มีหยังเลย ตัดไม้ครับแมคโครโคนไว้ แมคโครโคนไว้ มื้อนี้ก็สิตัดเบิดคือกันครับ ฝากกดติดตามให้เด้อครับ